อ่าต่อครับ เรามาดูหน้าที่สี่ข้อสามใหญ่นะครับน้องๆข้อสองย่อย A บวกกันกี่ตัวครับ
ห้าตัวครับ
ห้าตัว เรียบร้อยครับ ตอบห้าไม่ใช่
ห้า เอ ครับ
ห้า เอ เก่งมาก ข้อสามเขาเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อสี่ เจ็ด บี ลบ สาม บี เหลือ สี่ บี สี่ บี ลบ บี เหลือ สาม บี ครับข้อสี่ตอบ สาม บี ต่อไปข้อห้านะครับ ออกข้อห้าเป็นตัวอย่าง ข้อหกข้อหก
ศูนย์ครับ
ตอบศูนย์ ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อเจ็ดนะครับ
แปด พี ครับ
สิบเจ็ด พี ลบ สิบสี่ พี ได้ สาม พี สาม พี บวก ห้า พี ได้ แปด พี สิบเจ็ดตอบ แปด พี ข้อแปด
เก้าสิบเอ็ด เอกำลังสองครับ
หนึ่งร้อย a กำลังสองลบ สิบ a กำลังสองได้ เก้าสิบ a กำลังสอง เก้าสิบ a กำลังสองบวกหนึ่งได้ เก้าสิบเอ็ด a กำลังสอง ใครไม่เข้าใจถาม ต่อไปข้อเก้า
ลบหก เอ็กซ์ วาย ครับ
สิบสองลบสิบห้าได้ลบสามลบสามลบสามได้ลบหก ข้อเก้าตอบลบหก x y ลบหก x y ข้อสิบครับ
ศูนย์ครับ
ตอบศูนย์ หก a b c ลบ เจ็ด a b c บวก a b c ได้ ศูนย์ a b c สิบเอ็ดครับ
ห้า เอ กำลังสองครับ
ตอบ ห้า a กำลังสอง ห้า a กำลังสอง สิบสองครับ
ลบห้า พี กำลังสี่ครับ
ยี่สิบห้าลบสิบสองได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สี่ สิบสี่ไปลบสิบเก้าติดลบห้า p กำลังสี่เก่งมากครับน้อง ต่อไปข้อสิบสาม
ลบยี่สิบสาม คิว กำลังสามครับ
สิบแปดลบยี่สิบห้าได้ลบเจ็ด ลบเจ็ดไปลบสิบหกได้ลบยี่สิบสาม ลบยี่สิบสาม q กำลังสาม ทำความเข้าใจ ต่อไปหน้าที่ห้าข้อสิบสี่
ลบยี่สิบเก้า กำลังศูนย์
ตอบ ลบสิบเก้าโทษทีครับลบยี่สิบเก้า x กำลังศูนย์หรือลบยี่สิบเก้าเฉยๆก็ได้ ลบยี่สิบเก้า x กำลังศูนย์หรือลบยี่สิบเก้าเฉยๆก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสิบห้าเนี่ยสามพจน์เนี่ยคล้ายกันหมดเลยลบเจ็ดบวกหนึ่งได้ลบหกลบหกลบสิบสามได้อะไรครับ
ลบสิบเก้า
ลบสิบเก้า
x กำลังสอง
x กำลังสอง y กำลังสามครับ ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อสี่ใหญ่นะครับให้นักเรียนทำให้เป็นผลสำเร็จ ในหน้าที่ห้านะครับข้อที่สี่ใหญ่ ในหน้าที่ห้าข้อที่สี่ใหญ่นะครับ สองย่อย ลบสามบวกแปดน้องได้ห้า ลบสามบวกแปดใครไม่เข้าใจถามครับ ลบสามบวกแปดได้ห้า ข้อสามย่อย
สิบห้า c กำลังสอง
เก่งมากครับสิบสอง c กำลังสองลบกับลบกลายเป็นบวกบวกสาม c กำลังสอง เท่ากับสิบห้า c กำลังสอง ทำความเข้าใจ นี่คือข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับ สอง เอ็กซ์ ลบกับลบ สี่ เอ็กซ์ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ ได้
หก x
หก เอ็กซ์ ข้อสี่ตอบ หก เอ็กซ์ ต่อไปข้อที่ห้าครับ
Y ครับ
ลบ แปด วาย ลบกับลบ เก้า วาย กลายเป็นลบ แปด วาย บวก เก้า วาย ได้ y ต่อไปข้อหก
สี่ x กำลังสองครับ
ลบ สาม x กำลังสองลบกับลบ เจ็ด x กำลังสองได้ สี่ x กำลังสองครับ ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อเจ็ดนะครับลบห้าสิบไปบวกสามสิบสองได้ลบอะไรครับ
ลบสิบแปด x สี่ครับ
ลบสิบแปดครับ S
สี่
T เยี่ยมมาก ต่อไปข้อแปดนะครับ
สาม a กำลังสอง
ข้อแปด สาม a กำลังสอง ข้อเก้าครับ
ลบสิบสาม d กำลังสาม
ลบ สิบสาม d กำลังสาม ข้อสิบครับ
x y กำลังสองครับ
x y กำลังสอง สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด x y กำลังสองครับ
สิบเอ็ด x y กำลังสอง สิบสองครับ
ลบสิบเอ็ด x y กำลังสองครับ
ลบ สิบเอ็ด x y กำลังสอง สิบสามครับ
สิบเอ็ด x y กำลังสองครับ
สิบเอ็ด x y กำลังสอง ทำความเข้าใจ ต่อไปครับไปหน้าที่หก สิบสี่ สิบห้า สิบหกลองดู สิบสี่
x y กำลังสอง
x y กำลังสอง สิบห้า
หกสี่กำลังห้า
เยี่ยม แปดบวก ลบห้าได้สาม สามลบกับลบสามจะกลายเป็นสามบวกสามได้หก หก c กำลังห้า สิบเจ็ดเอ้ยสิบหก
e กำลังหกครับ
ลบหนึ่งไปบวกลบสามได้ลบสี่ลบสี่ไปบวกห้าได้หนึ่ง e กำลังหกทำความเข้าใจ ข้อห้าใหญ่ ให้นักเรียนทำให้เป็นผลสำเร็จ ห้าใหญ่สามย่อย
ลบสิบแปด x y
หน้าหกนะครับเยี่ยมมากทำในวงเล็บก่อน หน้าหกข้อสามใหญ่เอ่อข้อห้า สามย่อย ในวงเล็บเนี่ยน้องน้องเอาสี่ไปลบยี่สิบก่อน มันจะได้ออกมาเป็นลบสิบหก มันจะกลายเป็นลบสอง x y z บวกกับลบสิบหก x y z กลายเป็นลบสิบแปด x y z ลบสิบแปด x y z ทำความเข้าใจ ต่อไปข้อสี่ ในวงเล็บ น้องเอาสี่ไปบวกยี่สิบก่อนได้ยี่สิบสี่ ทันไหม ลบสอง x y z ไปลบกับยี่สิบหก x y z เฮ้ยลบยี่สิบสี่ x y z ได้อะไรน้อง
ลบยี่สิบหกอีก
ลบยี่สิบหก ลบยี่สิบหก x y z ทำความเข้าใจ ใครไม่เข้าใจถาม ต่อไปข้อห้า ลบ ห้า a บวก ลบ ห้า a บวก อะไรครับ หก a ตอบเท่าไหร่ครับตอบ a ข้อห้าตอบ a อ่าข้อหกถึงข้อยี่สิบลองคิดดู ข้อหกถึงข้อยี่สิบ นะ อ่าครูฝากเป็นการบ้านด้วยกันข้อหกถึงข้อยี่สิบนะเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมา เฉลยให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ